สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมซอยมีอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมจะมาแนะนำทีมอีกเช่นเคยนะครับ โดย main หลักในครั้งนี้จะเป็นเมลลิลิสนะครับ เมลลิลิสเป็น Swan class Lancer นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราจะเป็นพวก archer ตัวเธอมีความสามารถอย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยเรามาดู skill ก่อน skill ของเธอมันมี3 skill skill แรกก็คือ Swan Lake skill นี้เป็น skill บวกประสิทธิภาพของ art card นะครับ มันจะคงอยู่เป็นระยะเวลา 5 turn แล้วก็ cooldown เป็นระยะเวลา 4 turn skill ต่อมา skill นี้จะเป็น skill ที่ให้สถานะอมตะกับเธอ นอกจากนั้นก็ป้องกันการถูกเลาะตัว buff ออกมาด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังให้สถานะ พื้นน้ำนะครับ ซึ่งพื้นน้ำเนี่ยมันจะ combo กับตัวโฮกุของเธอ ซึ่งมันจะทำให้เป้าหมายหลบไม่ได้นะครับ skill สุดท้าย Melt Envy skill นี้เป็น skill ดูดตัว NP ของเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็จะมาบวกให้เธอ นอกจากนั้นก็ยังมีความสามารถในการโฟกัสดาวไว้ที่ตัวเธอด้วย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้อีกด้วยนะครับ โดยผลทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่1 turn เอาล่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะจัดทีมให้กับเธอยังไงนะครับ อย่างแรกเลย อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับ ผมจะใช้เธอเป็นตัวหลัก เพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องมีตัวเธอก่อนนะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นตัวที่หาง่ายนะครับ เป็น Swan class caster นั่นก็คือพาราเลซัสนะครับ เอาลงมาเลย จากนั้น ตัว Swan ที่เหลือเราจะไม่ได้ใช้แนวหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราเลือกได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ คนที่ไม่มีตัวพาราเลซัสหรือไม่ได้อัพมา สามารถใช้ตัวเนโรแทนได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมอัพพาราเลซัสมาแล้ว เพราะงั้น ก็ใช้พาราเลซัสไปเลย อ่ะ ด้านหลังผมจะใส่ทุกตัวที่ผมสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ตัว CE ที่จะใช้กับตัว Lambda System นะครับ ใบแรกเลย ที่เราต้องมีนะครับสำคัญมากก็คือ Kaleidoscope นะครับ ใช้แบบไม่เต็มก็ได้ แต่ถ้ามีแบบเต็มก็จะประหยัดระยะเวลาไปได้พอสมควรนะครับ C ใบอื่นจะใส่อะไรนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ใส่อะไรก็ได้ อันนี้เป็นด่านฟาร์มอีเวนต์เพราะฉะนั้นผมจะใช้ CE ที่บวก ค่าประสบการณ์ของแล้วก็ค่าบอล แล้วก็ CE ที่เพิ่มเงินนะครับ ไหนว่า จืด โมนาลิซา2ใบเลยนะครับ จากนั้น จุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง ถ้าเกิดเราไม่อยากใส่ชุดเปลี่ยนตัวก็คือตัว นี้นะครับ ชุดเราต้องใช้ชุดนี้ เป็นชุดนักเรียน 2004 นะครับ อันนี้โดยเฉพาะตัว skill นี้เราจะใช้เป็น skill หลักเลยนะครับ เอาล่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะทำงานยังไง เริ่มต้นกด สตาร์ท เลยนะครับ
マジ光栄に思いなさい。マジすごいから。
ขั้นตอนก็ตามนี้นะครับ อย่างแรกเลยกด skill ของเมลไปก่อนนะครับ skill แรก
逃げ場
จากนั้น skill 3 เราปล่อยไว้ก่อน
あるわけないじゃない。
ขั้นตอนถัดมา ให้พาราเลซัสทำการ buff ให้ตัวเมลเลยนะครับ สำคัญอีก skill หนึ่งก็คือ skill 3 นะครับ ควรจะอัพให้เต็ม จากนั้น วีเวอร์ชาร์จเกตนะครับ ใครที่มีวีเวอร์ก็สามารถใช้วีเวอร์ของตัวเองได้เลย หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ของเพื่อนเอานะครับ อย่าง ตัวหลักๆก็คือพาราเลซัสกับเมลที่เราต้องมี จากนั้น ขั้นตอนนี้ก็ใช้ตัวโฮกุของตัวเมลเลยนะครับ
まとめて洗い流しましょう。見ていなさい。これでフィニッシュ。ラストストローク、ブルーサマーパラディオン。
ตรงนี้เราจะเห็นว่าเกจเราได้กลับคืนมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เราจะทำยังไงนะครับ กด skill 3เลยครับ
大掃除といきましょうか。
จากนั้นเราจะพบว่าเมลได้เกรดมาเต็มแล้ว จากนั้น กด skill 3ของ master นะครับ เพื่อเพิ่มอัตราการได้ตัวเกรด จากนั้นเหมือนเดิมครับใช้ฮุกุ
まとめて洗い流しましょう。これでフィニッシュ。ブルーサマーパラディオン。
เอาละก็เคลียร์ไปอีก wave หนึ่งนะครับ wave สุดท้ายนะครับ แน่นอนว่าเรามี 73% นั่นแหละ เราขาดอีก 30% ง่ายๆนะครับ และเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า 30% เราจะเอาจากไหนนะครับ กด skill เวเวอร์เลยนะครับ ชาร์จเกจให้ตัวเมลอีก 30% จากนั้นถึงตรงนี้แล้ว เนื่องจาก damage ของผมพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัว skill นี้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้นะครับ กดเพิ่มความแรงของโฮกุไปเลย แล้วก็
二度と
ปิดด้วยโฮกุครับ
なで切りがいいかし上出来。
ผมมองว่าตัวทีมนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูทั้งหมดตาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีตัวเมลอยู่แล้ว แล้วก็มีตัว พาราซัสที่อัพอยู่แล้วเราก็สามารถใช้ทีมนี้ได้เลยนะครับสำหรับการฟาร์ม
これでフィニッシュ。
ซึ่งมันทำให้เราประหยัดเวลาในการฟาร์มมากพอสมควรเลยทีเดียว
ブルーサマーパラディオン。
เอาละ เท่านี้มันก็จบแล้วนะครับ
はい、おしまい。キス&クライの用意はできていて。
เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการพูดถึงตัวทีมนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ